บทที่ 909 หลังจากที่น้ำเสียงของหญิงงามผู้นั้นลังเลเล็กน้อย ก็ยังถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง แล้วเอ่ยว่า2-3 ปีก่อน ตอนที่พระองค์ยังหลับไหลอยู่นั้น หวังเอ๋อย้ายหลุมฝังศพของตนเองขึ้นไปบนพื้นดิน เตรียมจะอาศัยพลังของแสงจันทราหลอมสมบัติชิ้นนี้ให้สำเร็จ เพื่อจะได้ทำพิธีรับเป็นนาย แต่ผู้ใดจะรู้เล่าว่ามีผู้บำเพ็ญเพียรจากโลกภายนอกกลุ่มหนึ่ง บุกเข้ามาจากที่ไหนก็ไม่รู้ เพราะในตอนนั้นหวังเอ๋อกำลังโคจรลมปราณอยู่ และต้องการดูดซับพลังแห่งจันทรา ดังนั้นจึงไม่ได้เปิดใช้งานเขตอาคมส่วนใหญ่ ผลลัพธ์คือ คาดไม่ถึงว่าจะทำให้คนกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาในห้องหลักของหวังเอ๋อได้ ภายใต้ความจนปัญญาของหวังเอ๋อนั้น ก็ทำได้เพียงหยุดการฝึกบำเพ็ญเพียรลงชั่วคราว และให้สิ่งที่ไม่มีสติปัญญาพวกนั้นลงมือจัดการคนกลุ่มนี้ แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ชาญฉลาดมาก คาดไม่ถึงว่าจะมองฐานะซากศพราชันของหวังเอ๋อได้ จึงรีบคุกเข่าขอความเมตตา และยอมรับการลงอาคม เพื่อร้องขอให้ไว้ชีวิต หวังเอ๋อเห็นว่าคนผู้นั้นมีสติปัญญาเฉียบแหลม จึงลงอาคมไว้บนตัวเขา แล้วรับคนผู้นั้นไว้ เรื่องพวกนี้มันเกี่ยวอะไรกันกับพระธาตุวัชระ บุรุษวัยกลางคน ฟังจนมาถึงเวลานี้ก็ยังไม่ได้ยินเนื้อหาที่ตนอยากรู้ จึงรู้สึกหมดความอดทนเล็กน้อย ฮ่องเต้โปรดระงับโทสะ จุดสำคัญคือคนผู้นั้นเสนอวิธีให้หวังเอ๋อวิธีหนึ่ง บอกว่าสามารถดึงจิตวิญญาณดั้งเดิมของผู้บำเพ็ญเพียรภายนอกได้ โดยไม่ต้องเปลืองแรง ไม่ต้องให้พวกเราส่งคนออกไปตามหาอย่างยากลำบากแล้ว สตรีผู้นั้นเอ่ยอย่างราบเรียบ อ๋อ มีวิธีเช่นนี้ด้วย ไหน เล่ามาสิ
บุรุษผู้นั้นดูเหมือนว่าจะรู้สึกสงสัยใคร่รู้ขึ้นมา ความจริงแล้วก็ง่ายมาก คนผู้นั้นเสนอให้หวังเอ๋อมอบสมบัติวิเศษแปลกประหลาดชิ้นหนึ่งให้เขาเป็นการแลกเปลี่ยน จากนั้นก็ซ่อนเร้นดวงจิตส่วนหนึ่งเอาไว้ข้างใน แล้วก็ขายมันให้กับผู้บำเพ็ญเพียรสันโดษคนอื่น และวางแผนดึงดูดให้พวกเขามาที่สุสานโบราณของหวังเอ๋อ ถ้าหากพวกเขามา แน่นอนว่าก็ต้องมีเพียงแต่ต้องตายเท่านั้น แต่ถ้าหากไม่มา จิตแยกของหวังเอ๋อก็จะกระตุ้นอาคมที่ซ่อนเร้นอยู่ในสมบัติชิ้นนั้น เพื่อสังหารคนผู้นั้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมได้ และก็จะสามารถสั่งให้จิตวิญญาณดั้งเดิมของคนผู้นั้น บินกลับมายังที่สุสานโบราณเช่นกัน ทว่าสมบัติชิ้นนี้ ประการแรกนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่พบเห็นได้น้อยอย่างมากๆ ยิ่งไปกว่านั้นยังต้องซ่อนจิตแยกและเพลิงซากศพของหวังเอ๋อให้ดี ไม่อาจปล่อยให้มันแผ่กลิ่นไอมาได้เลยแม้แต่น้อย มิเช่นนั้นจะทำให้เรื่องราวแย่ลงได้ สตรีผู้นั้นเอ่ยอย่างเรียบๆ ต่อจากนี้ไม่ต้องเล่าแล้ว หวังเอ๋อเลยนำเกราะป้องกันวัชระที่ยังไม่ถูกรับเป็นนายไปมอบให้คนผู้นั้น มีเพียงพระธาตุศักดิ์สิทธิ์จากสมบัตินั่นเท่านั้น ถึงสามารถปกปิดกลิ่นอายซากศพของหวังเอ๋อได้ บุรุษตัดบทสนทนาของสตรีผู้นั้นด้วยความเย็นชา ใช่แล้วเพคะ เป็นดังที่พระองค์คิด เพราะหลังจากรับเป็นนายแล้ว ถึงแม้กรอบป้องกันวัชระจะไม่มีทางปิดบังไอซากศพได้ แต่การฝึกบำเพ็ญเพียรของหวังเอ๋อในตอนนั้น ก็จำเป็นต้องใช้จิตวิญญาณของผู้บำเพ็ญเพียรจำนวนมาก จึงจำเป็นต้องเสี่ยงมอบสิ่งนี้ให้คนผู้นั้น ทว่าข้าได้กำชับกับคนผู้นั้นเป็นพิเศษว่า อย่าทำให้เขาต้องไปล่วงเกินผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมขึ้นไป เพื่อไม่ให้ถูกใครจับพิรุธได้ 2-3 ปีก่อนหน้านี้ ก็มีคนจำนวนไม่น้อย เข้ามาเคาะถึงหน้าประตูอย่างต่อเนื่อง และไม่มีความผิดพลาดอะไร แต่ครั้งนี้ดูแล้ว คนผู้นั้นคงไม่เชื่อฟัง จนทำให้สมบัติชิ้นนั้นถูกแย่งชิงไป จิตแยกของหวังเอ๋อจึงได้รับบาดเจ็บ อีกเดี๋ยว หม่อมฉันจะใช้อาคมจับจิตวิญญาณดั้งเดิมของเขากลับมาสอบปากคำสักตั้ง น้ำเสียงของสตรีผู้นั้นก็เย็นเยียบขึ้นเช่นกัน
ฮึอาศัยเพียงรุกเล่นเล็กๆแค่นี้จะได้จิตวิญญาณดั้งเดิมของผู้บำเพ็ญเพียรมาเท่าไหร่กันเชียว ข้าให้แม่ทัพจัดการเรื่องนี้แล้ว ขอแค่สำเร็จวันข้างหน้าก็จะมีจิตวิญญาณดั้งเดิมของผู้บำเพ็ญเพียรมาให้เราใช้ยังไม่ขาดสายแล้ว และยิ่งไปกว่านั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปดึงดูดความสนใจผู้บำเพ็ญเพียรสายพุทธพวกนั้นด้วย หลังจากบุรุษผู้นั้นส่งเสียงเหอะออกมา ก็เอ่ยอย่างเย็นชา หรือว่านี้คือสาเหตุที่2-3 ปีก่อน พระองค์กับแม่ทัพเก๋อออกไปจากสุสานโบราณแล้วกลับมาเพียงลำพัง สตรีผู้นั้นมีน้ำเสียงตกตะลึงเล็กน้อย ใช่แล้ว ตอนนี้แม่ทัพได้แปลงกายเป็นมนุษย์คนหนึ่ง และควบคุมผู้บำเพ็ญเพียรในตระกูลขุนนางตระกูลหนึ่งแล้ว ให้ผู้ที่มีพลังยุทธเหล่านั้นทำงานแทน แม้กระทั่งปิดบังฐานะของเขา แม่ทัพยังควบคุมตระกูลผู้บำเพ็ญเพียรอื่นๆ ที่มีปฏิสัมพันธ์กันเอาไว้อีกด้วย แต่เขาชิงสังหารคนของตระกูลที่จะมาสืบทอดสำนักพุทธไปเสียก่อน ผู้ใดใช้ให้ตระกูลของพวกเขามองเห็นความผิดปกติกันเล่า ทั้งยังคิดจะรายงานข่าวให้สำนักพักพุทธอื่นๆในย่านนั้นทราบอีกด้วย ข้าจึงเป็นฝ่ายลงมือด้วยตัวเอง สังหารผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมขึ้นไปในสำนักพวกนั้นก่อน จากนั้นค่อยให้แม่ทัพนำผู้บำเพ็ญเพียรเหล่านั้นมา แล้วล้างบางตระกูลนี้อย่างง่ายดาย บุรุษผู้นั้นส่งเสียงหัวเราะฮึๆออกมา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความพึงพอใจ เช่นนั้นแผนการของพระองค์คืออะไรหรือเพคะ เมื่อสตรีผู้นั้นได้ยินก็เอ่ยถามด้วยความตกตะลึง <laughs> เรื่องนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน เดี๋ยวพวกเจ้าก็รู้เอง วิธีนี้เป็นวิธีที่จักรพรรดิเทียนเฟิงแห่งภูเขาฟังเจียนเสนอขึ้นตอนที่มาเยี่ยมข้าครั้งที่แล้ว เขาเองก็ทำเช่นนี้เช่นกัน และยิ่งไปกว่านั้นยังปลอดภัยจนถึงทุกวันนี้ ขอแค่ระมัดระวังหน่อย อย่างน้อยที่สุดภายในระยะเวลา 200-300 ปี พวกเราก็ไม่ต้องกลัดกลุ้มใจเรื่องจิตวิญญาณของผู้บำเพ็ญเพียรอีกต่อไปแล้ว ต่อให้เกิดอะไรขึ้นจริงๆ มากสุดพวกเราก็แค่สะบัดก้นหนีไป ย้ายห้องสุสานไปที่อื่นก็จบแล้ว ในต้าจิ้นนี้นอกจากตัวประหลาดเฒ่าที่อยู่ไม่กี่คน ผู้ใดจะขวางข้าได้ บุรุษเอ่ยอย่างทะนงตน
จักรพรรดิเทียนเฟิง คุณผู้นี้ไม่ใช่คนธรรมดา เขาจะบอกความลับของตนเองให้พระองค์รู้ทำไม จะต้องมีแผนชั่วเป็นแน่ น้ำเสียงของสตรีกลับเปลี่ยนไปเล็กน้อย รู้สึกกังวลใจขึ้นมา แผนชั่วหรือ ใช่แล้ว เขามีแผนชั่ว เพียงแค่ขยับปาก เขาก็เอาลูกกลอนใจโลหิตไป3 เม็ดแล้ว น้ำเสียงของบุรุษโกรธเกรี้ยวขึ้นมาเล็กน้อย
ถึงอย่างนั้นหม่อมฉันก็ยังไม่ค่อยวางใจนัก ชื่อเสียงของมารคู่แห่งภูเขาฟังเจียนไม่ดีเท่าไหร่นัก เขาแค่อยากจะล่อให้พระองค์ออกจากห้องสุสานก็เป็นได้ ต้องเข้าใจว่าจิตวิญญาณดั้งเดิมและชีวิตของพวกเราสามคนรวมตัวกันอยู่ที่นี่ ขอแค่ไม่ออกจากสุสาน ในใต้หล้านี้มีคนที่สามารถทำร้ายพวกเราได้เพียงไม่กี่คนเท่านั้น
สตรีผู้นั้นยังมีท่าทีกังวลใจ ชายารักษ์พูดมีเหตุผล ไม่ป้องกันเอาไว้ไม่ได้ ตอนที่ข้าออกไปจัดการเรื่องราว จะเปิดเขตอาคมต้องห้ามในสุสานเอาไว้ทั้งหมด และจะระมัดระวังเป็นอย่างมากตอนที่อยู่ข้างนอก ไม่มีทางปล่อยให้มารคู่รู้ว่าข้าออกจากสุสานตอนไหน บุรุษกลางคนขบคิดอยู่ชั่วครู่ พลันเคร่งขรึมขึ้นหลายส่วน ขอแค่พระองค์ระวังตัวก็พอแล้ว ความจริงแล้วเหตุใดพระองค์ถึงต้องลงมือเอง มีเรื่องอะไรก็มอบให้หม่อมฉันและร่างแยกไปทำก็ได้แล้ว ยังไงเสีย ขอแค่พระองค์ปลอดภัย หม่อมฉันคิดว่าไม่ว่าจะพบกับศัตรูที่แข็งแกร่งขนาดไหน ก็ล้วนแต่เห็นแก่พระพักตร์ของพระองค์อยู่หลายส่วน น้ำเสียงของสตรีผู้นั้นเปลี่ยนเป็นนุ่มนวลเป็นพิเศษในชั่วพริบตา
<laughs> ชายารักษ์คงยังไม่รู้ว่า แผนการนี้จำเป็นต้องควบคุมรัฐเจียงหนิงทั้งหมดเอาไว้ในมือ ครั้งที่แล้วที่ต่อกรกับตัวประหลาดเฒ่าคงนั่น เป็นเพราะไม่อาจปล่อยให้ซากศพของเขาเสียหายข้าถึงได้รับบาดเจ็บไปไม่น้อย ถึงได้ไม่ลงมือต่อเนื่อง แต่ผู้สืบทอดของสองตระกูลนี้ไม่ธรรมดา มีสมบัติวิเศษ2-3 ชิ้นที่สามารถควบคุมพวกข้าได้ เดาว่าคงเป็นเพราะพรรคที่หนุนหลังสองตระกูลนี้อยู่ รู้ว่าข้าอยู่ที่นี่ ถึงได้จงใจส่งลูกศิษย์มาสถาปนาตัวเองที่ตระกูลขุนนางเหล่านั้น เพื่อจับตาดูข้า ตอนนี้ข้าไม่เคยออกมาเคลื่อนไหวพันกว่าปีแล้ว เกรงว่าพวกเขาคงลืมเรื่องนี้ไปแล้ว ข้าก็จะลงมือพอดีทำให้พวกเขาติดกับทั้งหมด รอจนสำนักต่างๆรู้สึกตัว ก็ไม่รู้ว่าผ่านไปกี่ปีแล้ว ข้าก็น่าจะอาศัยจิตวิญญาณของผู้บำเพ็ญเพียรมนุษย์บรรลุขั้นสุดท้าย หลอมร่างเป็นซากสวรรค์ตั้งนานแล้ว
บุรุษผู้นั้นดูเหมือนว่าจะรักใคร่สตรีผู้นั้นเป็นพิเศษ จึงเอ่ยอย่างใจเย็น เช่นนั้นหม่อมฉันก็ขอแสดงความยินดีกับพระองค์ล่วงหน้าด้วยเพคะ เมื่อหลอมร่างซากสวรรค์สำเร็จ พระองค์ก็ออกจากห้องสุสานได้ โดยไม่ต้องถูกกักเอาไว้อีกแล้ว สตรีผู้นั้นได้ยินก็ดูเหมือนว่าจะดีอกดีใจเป็นพิเศษ <laughs> ถึงเวลานั้นคงไม่ใช่แค่ข้าเท่านั้น ข้ามีวิธีให้เจ้าสองคนสำแดงเคล็ดวิชาลี้วิญญาณ ปลดปล่อยจิตวิญญาณดั้งเดิมของเจ้า และหวังเอ๋อให้หลุดพ้นจากห้องสุสานได้ บุรุษผู้นั้นหัวเราะออกมาขณะเอ่ย ทว่าฮ่องเต้ เกราะป้องกันวัชระนั้นต้องเอากลับมาให้ได้นะเพคะ ถึงอย่างไรเสีย สิ่งนี้ไม่ใช่ของธรรมดาจริงๆ หลังจากหลอมเสร็จแล้ว ก็กลายเป็นวัชระที่ไร้เทียมทานได้ในระยะเวลาสั้นๆ พระองค์ลืมไปแล้วหรือ ว่าหลังจากที่ภิกษุนั่นใช้พระธาตุเม็ดนั้น ถึงแม้จะไม่ได้เป็นเกราะป้องกันวัชระ แต่แค่เกราะป้องกันลำแสงสีทองก็ยังทำให้พระองค์ต้องใช้เพลิงซากศพ3 วัน 3 คืน ถึงจะกำจัดลำแสงสีทองบนพระธาตุและสังหารภิกษุรูปนั้นได้ ถ้าหากพระธาตุเม็ดนี้ถูกหลอมจนกลายเป็นเกราะป้องกันวัชระ เกรงว่าอานุภาพคงเพิ่มขึ้นอีกระดับ สตรีผู้นั้นกล่าวเตือน
ชายารักเหลียวไหลแล้ว เกราะป้องกันวัชระมีเพียงซากราชันหมุนปีอย่างพวกเราที่อาศัยลำแสงของจันทราเท่านั้นถึงจะหลอมเกราะป้องกันนี้ได้ผู้บำเพ็ญเพียรอย่างมนุษย์นั้นไม่ต้องคิดถึงเรื่องนี้และซากราชันหมื่นปีในใต้หล้านี้นอกจากข้าแล้วก็มีเพียงรองเจ้าหุบเขาแห่งหุบเขาหมื่นปีศาจซากหมีหมื่นปีตนนั้นผู้บำเพ็ญเพียรอย่างมนุษย์มีใครกันกล้าเข้าไปในหุบเขาหมื่นปีศาจมีธงหมื่นปีศาจปักอยู่กลางหุบเขาเกรงว่าในบรรดา10สำนักธรรมะและ10พรรคสายมารก็ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าให้หุบเขานี้บุรุษเอ่ยด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย
นั่นมันก็ใช่ แต่สมบัติชิ้นนี้มีประโยชน์ต่อพวกเราเป็นอย่างมาก หลังจากที่รู้ว่าตกอยู่ในมือของผู้ใดแล้ว ค่อยส่งคนไปแย่งชิงกลับมาก็แล้วกัน สตรีผู้นั้นเอ่ยอย่างอาลัยอาวรณ์ ชายารักไม่บอกข้าก็จะส่งคนไปอยู่แล้ว ทว่าในเมื่อเอาจิตแยกของหวังเอ๋อในเกราะป้องกันวัชระไปได้ คนผู้นี้ก็คงจะไม่ธรรมดา หลังจากพบร่องรอยของสมบัติชิ้นนี้ ข้าจะให้ร่างแยกสองร่างลงมือพร้อมกัน ขอแค่เขาไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขึ้นไปก็พอแล้ว บุรุษเอ่ยด้วยความมั่นอกมั่นใจเป็นพิเศษ ข้าก็จะไป เงาร่างสูงใหญ่ในไอสีดำผู้นั้นเงียบกริบมาโดยตลอด ระหว่างที่บุรุษกลางคนสนทนากับสตรีผู้นั้น หลังจากที่ได้ฟังประโยคนี้กลับเอ่ยปากพูดขึ้น
เจ้าจะไปได้อย่างไร ไอ้ซากศพบนตัวเจ้าไม่มีทางเก็บซ่อนไว้ในกายได้ เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรนั้นล้วนมองใบหน้าที่แท้จริงของเจ้าออกอยู่แล้ว เจ้าจะออกไปได้อย่างไร พูดไร้สาระให้มันน้อยๆหน่อย รีบเข้าไปฝึกบำเพ็ญเพียรในโลงเสีย น้ำเสียงของบุรุษเคร่งขรึม กล่าวสั่งสอนอย่างไม่เกรงใจ เงาร่างสูงใหญ่ได้ฟัง ชั่วขณะนั้นก็รู้สึกท้อแท้ขึ้นมาทำได้เพียงยื่นแขนที่ปกคลุมไปด้วยขนสีเขียวข้างหนึ่งออกมา หลังจากโบกมือคราหนึ่งก็นอนลงอีกครั้ง ทว่าดวงตาสีโลหิตแดงคู่นั้น กลับนึกอะไรขึ้นมาได้ แววตากระหายเลือดเปล่งประกายแวบไป ฝาโลงหินส่งเสียงคลื่น ลอยขึ้นจากพื้นดินโดยอัตโนมัติ และปิดลงบนโลงหินอีกครั้ง
แน่นอนว่า หานลี่ที่อยู่ห่างออกไป2-3 พันลี้ ไม่รู้ว่าหลังจากที่ตนเองกำจัดดวงจิตเล็กๆนั่นไปแล้ว คาดไม่ถึงว่าจะก่อให้เกิดปัญหามากมายขนาดนี้ขึ้นมา ตอนนี้เขากำลังเพ่งสมาธิมองอสูรวิญญาณครวน ที่อยู่ในฟองอากาศสีทองเบื้องหน้า ใบหน้าเคร่งขรึม สลับกับสดใสไม่แน่นอน ไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ และในเวลาเดียวกันนั้น จินหยวน ผู้ที่เพิ่งเดินออกมาจากจัตุรัสและกลับมาถึงห้องตัวเอง จู่ๆก็มีเสียงพึบดังขึ้น ร่างทั้งร่างถูกเปลวเพลิงสีเทากลุ่มหนึ่งห่อหุ้มไว้ ชั่วพริบตา ร่างกายก็กลายเป็นเปลวเพลิงสีเขียว สลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย และใบหน้าของจิตวิญญาณดั้งเดิมที่เต็มไปด้วยความตกตะลึงระคนร้อนรนของเขา ก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางเปลวเพลิง คาดไม่ถึงว่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่ราวกับว่าถูกบางสิ่งบางอย่างกักขังเอาไว้อย่างไรอย่างนั้น จิตวิญญาณดั้งเดิมถูกเปลวเพลิงที่ไม่สะดุดตาขนาดกำมือกลุ่มหนึ่งห่อหุ้มเอาไว้ ชั่วครู่ก็กระโจนออกไปจากหน้าต่าง หลังจากนั้นก็พุ่งไปบนท้องฟ้า ชั่วพริบตาก็สลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย ตั้งแต่ต้นจนจบ คาดไม่ถึงว่าจะไม่มีผู้ใดพบร่องรอยของชายชราเลย